EP ห้าสิบ แม่ชีผี เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ในจังหวัดพะเยา อำเภอดอกคำใต้ วัดแห่งหนึ่งที่อยู่ริมทางลูกรังกลางไร่ ไร้ผู้คน วัดร้างที่ไม่มีพระอยู่ ไม่มีญาติโยม ไม่มีแม้แต่เสียงระฆัง ชาวบ้านเรียกวัดนั้นว่า วัดห้วยซ่า เพราะตั้งอยู่ใกล้ลำห้วย น้ำเน่าเสียที่ชาวบ้านเลี่ยงไม่ยอมใช้ วัดห้วยซ่าเคยเป็นวัดที่มีพระอยู่ประจำ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์หนึ่งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วัดก็ถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปอีก มีเพียงเสียงเล่าเสียงลือถึงแม่ชีผีที่ยังคงปรากฏตัวให้เห็นยามค่ำคืน ยืนพับเพียบอยู่ที่กุฏิเก่าๆ ทางทิศตะวันตก เฮ้ย หมาน้อย มึงอย่าขึ้นวัดนั่นคนเดียวดิ สงสารผีมันบ้าง เสียงพี่ดุยหัวหน้าทีมกู้ภัยตำบลดอกคำใต้ เอ่ยเตือนลูกทีมวัยรุ่นที่ชื่อหมาน้อย ขณะพวกเขาขับรถผ่านถนนลูกรัง ใกล้วัดร้าง เพื่อไปรับผู้ป่วยฉุกเฉินในหมู่บ้านข้างเขา ผีอะไรพี่ วัดก็ร้าง จะเหลืออะไรให้หลอก หมาน้อยตอบแบบไม่เชื่อ มึงไม่รู้หรอก เมื่อก่อนที่นั่นมีแม่ชีอยู่คนหนึ่ง ชื่อแม่ชีสังวาลย์ อยู่มาเป็นสิบปี จู่ๆก็หายไป เจออีกทีคือนอนตายขดอยู่ในโอ่งน้ำข้างกุฏิผอมแห้งเหมือนไม่ได้กินข้าวเป็นเดือน พี่ดุยเล่าด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ราวกับมีลมวูบผ่านหลังคอ เขาบอกว่าแม่ชีไม่ได้ตายเพราะอดข้าว แต่ตายเพราะถูกขัง และคนที่ขังคือพระในวัดนั่นเอง เหตุการณ์ที่ทำให้วัดห้วยซ่าถูกทิ้งร้าง เริ่มจากการที่พระลูกวัดคนหนึ่งหายตัวไปในคืนฝนตกหนัก ไม่มีใครพบศพ มีเพียงรองเท้าเปื้อนโคลนและจีวรชื้นที่ทิ้งไว้ข้างกุฏิ วันต่อมาชาวบ้านขึ้นไปบนวัดเพื่อหาความจริง พบแม่ชีสังวาลย์นั่งพนมมืออยู่ข้างโอ่งน้ำ ไม่พูดไม่จา เมื่อชาวบ้านเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็พบกลิ่นเน่าเหม็นจากในโอ่ง ในโอ่งใบนั้นเต็มไปด้วยหนอนและศพของแม่ชี แต่ปัญหาคือแม่ชีสังวาลย์ยังนั่งพนมมืออยู่ตรงนั้น ข่าวนี้ถูกปิดอย่างเงียบเชียบ ไม่มีการแจ้งตำรวจ ไม่มีการสืบสวน ทุกอย่างถูกฝังตามความเชื่อในท้องถิ่นว่า ถ้าผีไม่ยอมไป ต้องปล่อยให้เขาเฝ้า หลังจากวัดร้างไปได้หลายปี เด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่เชื่อเรื่องผี ได้ท้าทายกันขึ้นไปพักค้างคืนที่กุฏิ คืนนั้นเวลาประมาณตีสอง พวกเขาถูกปลุกด้วยเสียงสวดมนต์แววเบาๆ จากทิศตะวันตกของวัด เสียงนั้นแผ่วแต่ฟังชัดทุกถ้อยคำ เหมือนเสียงของหญิงชรากำลังสวดบทพาหุง พาหุงสหัสสมะพินิมมิตะสาวุธะ เสียงหยุดกระทันหัน เด็กชายคนหนึ่งชื่อเบียร์เดินออกจากกุฏิไปตามเสียงโดยไม่พูดกับใครอีก เช้ามาเขาหายตัวไป ไม่มีร่องรอย เหลือเพียงผ้าห่มที่ถูกลากออกไปยังบริเวณโอ่งน้ำเก่า ต่อมาครูเกษียณคนหนึ่ง ชื่อลุงแฉลม ซึ่งเคยถวายของให้แม่ชีสังวาลย์ออกมาเปิดเผยความจริงกับทีมข่าวท้องถิ่นว่า แม่ชีเขาถูกพระลูกวัดรังแก ทุบตี ล็อกกุญแจไม่ให้เข้าโรงฉัน เพราะแม่ชีไปจับได้ว่าพระสองรูปแอบพาผู้หญิงเข้ากุฏิ แม่ชีพยายามขอความยุติธรรม แต่ไม่มีใครฟัง เธอเลยอดอาหารประท้วงอยู่ในกุฏิ สุดท้ายก็ถูกพระสองรูปจับขังไว้ในโอ่งน้ำแล้วปิดฝา เรื่องนี้ไม่มีใครแจ้งความ เพราะกลัวบาปและกลัวคำสาปของแม่ชี เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข่าวออกในเพจท้องถิ่นว่า มีคนขับรถผ่านวัดห้วยซ่า ตอนหัวค่ำแล้วเห็นหญิงชราในชุดขาว นั่งพับเพียบพนมมืออยู่ข้างโอ่งน้ำ ขณะฝนกำลังตกพรำๆ ชายคนนั้นเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำหลังจากนั้น สอง กิโลเมตร รถหมุนตกคูน้ำโดยไม่มีรถสวน ไม่มีฝน ไม่หลับใน ก่อนที่รถจะพลิกคว่ำเขาบอกว่าเห็นผู้หญิงยิ้มอยู่ในกระจกหลัง ทุกวันนี้ชาวบ้านยังคงเลี่ยงที่จะพูดถึงวัดห้วยซ่า แม้จะมีหน่วยพุทธศาสนาเข้าไปทำพิธีหลายครั้ง ก็ยังไม่มีใครกล้าสร้างใหม่หรือบูรณะ เหตุผลหนึ่งคือ ไม่มีใครเผาศพแม่ชีเลยจนถึงวันนี้ โครงกระดูกในโอ่งยังอยู่ที่เดิม แม้ทางอำเภอจะสั่งปิดพื้นที่และย้ายศพไปฝัง แต่มีเสียงแว่วทุกคืนวันพระว่า อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ และบางคนที่ผ่านทางนั้นยังเห็นเงาแม่ชีพับเพียบอยู่ข้างโอ่งเหมือนเดิม เดือนธันวาคมปีเดียวกัน หลังข่าวการเห็นแม่ชีในคืนฝนตกแพร่ไปถึงหูของนักเล่าผีใน YouTube ช่องผีบ้านทุ่ง ได้เดินทางไปถ่ายทำสารคดีณวัดห้วยซ่า โดยนำทีมช่างภาพและหมอธรรมในพื้นที่ติดตัวไปด้วย ระหว่างถ่ายทำช่วงใกล้เที่ยงคืน พวกเขาตั้งกล้องตรงบริเวณโอ่งน้ำที่เชื่อว่าเป็นที่พบศพแม่ชีครั้งแรก ขณะกำลังอัดเสียง บูมไมค์ก็ดับ ไฟสปอตไลท์กระพริบ และทีมช่างภาพชื่อโจ้ล้มลงชักเกร็ง ปากพูดพึมพำคำเดียวซ้ำๆ ข้าไม่ได้ขัง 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 หมอธรรมรีบเข้าทำพิธีท่องคาถากันของเฮียน ก่อนบอกทีมงานให้หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้ และบอกว่า ตรงนี้แม่ชียังนั่งอยู่ โอ่งนี้คือร่าง แต่ใจเขายังไม่ไป เพราะเขารอถาม ใครจะเผาเขา ใครจะยอมรับว่าฆ่าเขา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีพระภิกษุรูปหนึ่ง อายุประมาณ หกสิบ ปี ใช้นามว่าพระมหาเกษม ขึ้นไปอยู่ที่วัดห้วยซ่า ตั้งใจบูรณะศาสนสถานเก่า ในคืนแรกที่จำพรรษา ท่านเล่าว่าได้ฝันเห็นหญิงชรา นั่งพับเพียบ ร้องไห้อยู่หน้ากุฏิไม้หลังเก่า ข้างโอ่งน้ำ ท่านเข้าไปถามว่าโยมเป็นใคร หญิงชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ แล้วตอบว่า ข้าไม่ใช่โยมแล้ว แต่ข้าไม่เคยได้ขึ้นเมรุเลย พระมหาเกษมตื่นขึ้นตอนตีสี่ทันที รีบจุดธูปหน้ากุฏิและตั้งใจจะไปแจ้งเรื่องที่อำเภอ เพื่อขออนุญาตย้ายกระดูกในโอ่งไปเผาอย่างถูกต้อง แต่ในคืนนั้นเอง ท่านหายตัวไป เหลือเพียงรอยเท้าที่ย่ำวนรอบโอ่งและจีวรเปียกฝนวางอยู่บนบันไดไม้ผุ หลังเหตุการณ์พระหายตัว คนในพื้นที่เริ่มหวาดกลัว มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้าผ่อง เป็นญาติกับแม่ชีสังวาลย์ เคยอยู่ในหมู่บ้านใกล้วัด ได้โทรไปหานักข่าวช่องท้องถิ่น เพื่อเล่าเรื่อง เสียงของเธอสั่นเครือ แต่ชัดเจนว่าเต็มไปด้วยความกลัว แม่ชีเขาเคยพูดก่อนตายว่า ถ้าเขาไม่รับความเป็นธรรม จะไม่มีใครอยู่ที่นั่นได้แม้แต่คนเดียว คนที่ขังเขาก็ตายไม่ดี คนที่อยู่เฉยก็ตายไม่ดี ปลายสายตัดไปกลางคัน ตอนหลังติดต่อไม่ได้อีกเลย ใครจะเผาแม่ชี ถึงตอนนี้วัดห้วยซ่ายังคงร้าง ไม่มีใครกล้าแตะต้องโอ่งน้ำใบนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้กุฏิทางตะวันตก ป้ายไม้เก่าที่เขียนด้วยมือสั่นๆ แขวนอยู่หน้าวัด เขียนไว้เพียงว่า อย่าปล่อยให้รอเกินกว่านี้ วิญญาณแม่ชียังคงเฝ้าโอ่ง ยังคงนั่งพับเพียบ รอใครสักคนที่จะยอมรับและเผาร่างเธอให้หมดเวรหมดกรรม แต่ในหมู่บ้านไม่มีใครยอมรับ ไม่มีใครกล้า และทุกคืนที่ฝนตก วัดห้วยซ่าก็ยังคงมีเสียงแว่วราเบาๆ พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุธะ